ขายง่ายผมก็ต้องซื้อง่ายๆครับไม่ต้องไปอะไรมากมายผมยังไม่ได้ดูเลยนะสักองค์เรียกว่าถ้าเราเอาไปแล้วแล้วราคามันลงเนี่ยมันจะเป็นเบี้ยหัวแตกไม่สามารถขายได้เลยเพราะว่ามันเป็น100 องค์เกงขาวเสื้อม่วงเฮ้ยเหี้ย ไอ้นี่ลืมเอามากล้องเอามาปะเดี๋ยวผมโอนเงินให้แล้วกันเป็นเท่าไหร่พี่170,000เนาะ100 องค์170,000นะครับ <laughs> วันนี้
คือแต่ว่าเรากะว่าจะเก็บเป็นระยะยาวไง ถ้ามีโอกาสก็ไม่ได้อยากขาย
นะฮะวันนี้ก็มาอยู่ที่โลตัสนัดเช่าพี่ท่านหนึ่งก็ต้องบอกว่าพี่เขามาจากนครปฐมนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ผมจะได้เช่าอะไรยังไงแล้วจบยังไงบ้างไปดูกันครับมา เกงขาวเสื้อม่วงเฮ้ยเหี้ย ไอ้นี่ลืมเอามากล้องเอามาปะ
ไอ้กล้องข้ามีอยู่
โอ้โห มา ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ลืมเอากล้องมาครับ FC ทุกท่านนี่วันนี้เราได้กล้องเท่าไหร่200
ซื้อมาเท่าไหร่วะ350
350ช่วยชีวิตไว้เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้จะเป็นพระแท้เปล่า พี่สวัสดีครับ อ๋อเข้าห้องน้ำมาพี่
ครับผม
อ๋อศิษย์หลวงพ่อรวย อันนี้เพิ่งไปส่งมาใช่ไหมพี่เมื่อกี้เห็นมีคนโพสต์อยู่คน
ไม่ได้ส่งครับอยู่
อ๋อไม่ใช่ของพี่เหรอ
ในรถครับ
อ๋อขออนุญาตวางนี้ได้ไหมพี่นี่ฮะเป็นลังเลย
ที่จะเอา
นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนคุณพี่เขาก็บอกว่าสิทธิ์ไม่ได้พี่เนาะผมเก็บบรรยากาศเฉยๆนี่นะครับรุ่นรวยมหาเศรษฐีจะส่องยังไงหมดวะเนี่ย100 องค์ใช่ไหมพี่ เดี๋ยวเราดูเป็นบางส่วนก็ได้ขออนุญาตถอดแมสว่าลูกค้าก็อยู่ห่างเป็นเลขเรียงไหมพี่แบบนี้
ไม่ครับกำลัง
แบบหมายถึงว่าต่อกันไหมต่อนะ
เขาคัดออกมา
อ๋อ
ก็เหมือนกับว่าเราต้องซื้อพ่วงอะครับ
ซื้อพ่วง
ใช่ครับต้องพ่วงเสมาด้วยแล้วก็พ่วงห่วงเลื่อมมาด้วยเพราะฉะนั้นเลขสวยเขาอาจจะคัดออกไปบ้าง
อ๋อ คัดได้ไปแล้วนะ
ใช่
ทำไมตัดสินใจเช่ารุ่นนี้อ่ะพี่
มั่นใจในตัวรุ่นนี้อะครับ
นะคิดเหมือนผมนะ ถ้าเป็นผมคิดจะห้อยหลวงพ่อรวยผมก็จะเก็บรุ่นนี้เหมือนกันนะห้อยเหมือนกันนะรุ่นรวยมหาเศรษฐีนี่ฮะคุณพี่เขา
ใส่เนื้อนาคอีก
โอ้โหฉนวนเท่าไหร่พี่
ฉนวน อันนี้เช่ามา3,000 กว่าบาท
นี่นะครับในคอมีรุ่นรวยมหาเศรษฐีอยู่นะครับในคอฝั่งนี้เป็น
เนื้อนาค
เนื้อนาคแล้วก็ฝั่งนี้เป็นฉนวน 600 องค์นะใช่ไหม
29 องค์ ชนวน 500
500นะ
ไม่มีขายแจก
ไม่อ๋อคือแจกให้คนที่เขา
ชนวนนี่คือ
ร่วมมวลสารนะ
ครับผม
อ๋อ
500 องค์แจก
ก็อยู่ที่พวกพี่โทนพวกพี่บอยนะเท่าที่ผมเข้าใจนะแล้วก็แตกแยกกันไปบ้าง
แต่องค์นี้29 องค์
องค์นี้29 องค์อ๋ออยู่ในชุดมีไหมเป็นชุดทองคำอะไรอย่างงี้ไหม
สร้าง29 องค์ แถมจากชุดทองคำสีเขียว
อ๋อห่วงก็จะออกเหลืองๆหน่อย
ก็
อ๋อต่อโค้ดต่างกัน
ทองคำ ครับทองคำ80%ครับ
ทองคำ 80%
ในที่ไปเช็คดูครับ
อ๋อ
นี่อันนี้ของผมเก็บ
เปอร์เซ็นต์เขาก็ดีเหมือนกัน
เปอร์เซ็นต์สูงครับ
เปอร์เซ็นต์สูงออก pink gold นี่หว่านะพี่นะ
พิงโกครับ ผม
pink gold เนาะก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ต้องบอกว่าหลวงพ่อรวยเนี่ยเวลาคนจะนำหรือนำขึ้นคอหรือว่าจะเก็บสะสมหรือว่าไว้ใจที่จะเอาขึ้นคอเนี่ยผมว่ารุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ด้วยความที่ว่ามวลสารดีซื้อง่ายขายคล่องพี่เนาะ
อันนี้คือทองคำ
อ๋อนี่ก็ทองคำโอ้โหนี่ฮะพี่เขามีทองคำด้วยอย่างนี้เท่าไหร่พี่
ประมาณ150,000ครับ
150,000เนาะ
เป็น
ทองคำมันจะหนักกว่าห่วงเชื่อมเท่าที่ผมเห็นนะสำหรับเสมานะ
น้ำหนัก น้ำหนักหนักกว่า
หนักกว่าห่วงเชื่อมไอ้ที่กลมๆนะพี่นะ
ใช่แล้วนี่ก็ผมเก็บเบอร์9
พี่ครับขออนุญาตพี่แป๊บนึง กลัวหล่นหรือเปล่า <laughs> โอ้นึกว่าปู่ทิม
เบอร์9ครับอันนี้
เนื้อเงินเบอร์9ครับสวยมากฮะรุ่นนี้ต้องบอกว่ารุ่นนี้ล้อพิมพ์มาจากหลวงปู่ทิมนะล้อพิมพ์มาจากหลวงปู่ทิมทั้งเหรียญกลมห่วงเชื่อมแล้วก็เสมาเลยนะครับนี่ให้ดูด้านหลังจะเป็นยันตีนี่ถึงเห
ใช่ ใช่ครับ
จะสร้างปี57นะครับหลวงพ่อรวยรุ่นนี้ผมว่าอีกหน่อยเนี่ยมีราคาขยับขึ้นแน่นอนแล้วเวลารุ่นนี้ขยับจะค่อยๆขยับแล้วไปเลยไม่มีลงนะพี่นะไม่มีดิ่งลง
ตั้งแต่เช่ามาไม่มีลง
ผมว่าอย่างนี้พี่เช่ามาอะไร
ตอนนั้นน่าเช่ามา19เลย
300ฮะ
19
1,900อ๋อ
ผมเช่ามาตอนที่พระ2,500
อ๋อ
คือแต่ว่าเรา
ชอบพี่โอเนาะ
ผมกะว่าจะเก็บเป็นระยะยาวไงแต่ว่าไปไปมามาพี่ต้องใช้เงิน แต่ถามว่าถ้ามีโอกาสก็ไม่ได้อยากขาย
อ๋อ จากที่ผมดูแล้วก็โอเคพระไม่ได้มีอะไรพี่ก็บอกว่าซื้อมาในราคาเหรียญละ1,000 กว่าบาทก็ต้องบอกว่าผมอาจจะไปต่อได้องค์ละ100 200อะไรประมาณนี้
ก็ไปแบ่งปันเพื่อนๆต่อ
ไปแบ่งปันเพื่อนๆต่ออะไรประมาณนี้แต่ว่าเวลาผมเช่าเนี่ยต้องบอกว่ามันเช่าเป็นเงินก้อนนะพี่เนาะเรียกว่าถ้าเราเอาไปแล้วแล้วราคามันลงเนี่ยมันจะเป็นเบี้ยหัวแตกไม่สามารถขายได้เลยเพราะว่ามันเป็น100 องค์เอางี้นะพี่เดี๋ยวผมดูครบไม่ครบอย่างนี้เนาะแล้วก็จ่ายตังค์นะไม่ได้มีอะไรมากตัวพระก็เดิมๆอยู่แล้ว
ลองดูเลยฮะแล้วผมก็มีเลข ได้มาผมก็รันเลขเลยนะเปิดข้างหลังเลยครับ
ได้ นี่บรรยากาศหลังรถฮะเดี๋ยวให้เข้ามาดู บรรยากาศมันๆชิวๆเลย นับเอาดีกว่าง่ายดี100 องค์นะพี่เนาะ
ครับผม
พี่เขาขายง่ายผมก็ต้องซื้อง่ายๆครับไม่ต้องไปอะไรมากมายนี่ฮะก็ผมยังไม่ได้ดูเลยนะสักองค์ ผมมั่นใจพี่เขาแล้วพี่ตัดสินใจไงขายผมครับ
ก็
เจอกันในตรงไหนอะไรไงบ้างพี่
ตามเพจครับ
เพจเนาะ
ครับผมก็ เป็นเพจแบ่งปันนะครับผมก็เข้าไปดูบ่อยแต่หลักๆแล้วก็คือบางทีเราต้องการใช้ตังค์อย่างเงี้ยครับก็ออกมาครับ
หมายถึงว่าพอไปติดตามผมแล้วเนี่ยคล้ายๆว่าเฮ้ยคนนี้อาจจะซื้อขายได้แน่นอน
ครับผม
อาจจะถูกใจบ้างอะไรบ้างแล้วก็
ก็คือมีมาตรฐาน
มีมาตรฐาน
มีราคากลางที่ชัดเจน แล้วก็ค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถือ
ครับจากที่ดูแค่นับเฉยๆนะครับไม่ได้แบบอะไรมากมาย โอเคนะครับยังไงก็ขอบคุณพี่ด้วยเดี๋ยวผมโอนเงินให้แล้วกันเป็นเท่าไหร่พี่ 170,000 เนาะ100 องค์ 170,000 นะครับ <laughs> วันนี้ต้องบอกว่าถ้าผมกลับบ้านไปแล้วเก๊เนี่ยคือพี่สามารถใช้เงินได้เลยนะ
อ๋อไม่ต้องกลัวครับ
ไม่ใช่คือผมยังไม่ได้ดูเลยว่าข้างในเป็นยังไงอันนี้เป็นคอนเทนต์นะคุยอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวโอนเงินให้พี่เขาครับ
โอเค
โอเคนะครับจบกับพี่เขาไปแล้วนะครับ100 องค์เงินเข้านะครับพี่ ครับขอบคุณมากครับพี่เขาบอกว่าเขามาขายพระเนี่ยด้วยความที่ว่าแฟนอยากรู้ขายได้จริงไหม
ใช่ครับ
นะแล้ววันนี้เป็นไงพี่ขายได้นะ
ขายได้ครับ
ถือว่าเก็บพระเนี่ยถือว่าเป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งเวลาเราเดือดร้อนเราอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็หาคนที่ว่าจะซื้อเราได้ในราคาที่มันแบบไอ้นี่หน่อยประมาณนี้เนาะ
ครับผม ถ้าจะขายใครก็
เงินโอเค
เลือกที่มีมาตรฐานนะครับเอาแบบที่แบบว่าเราสามารถ
ขายได้เลย
ขายได้เลยแล้วก็
ขายได้เลย
ไม่
ไม่จุกจิก
ไม่จุกจิก
ไม่ยุกยิกแล้วกัน
ครับผมครับ
โอเควันนี้เงินเข้านะพี่เนาะ
เรียบร้อยครับ
แฟนพี่บอกเข้าแล้วเรียบร้อยฮะ170,000ยังไงวันนี้ขอตัวเรียบร้อยพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
170,000ยังไม่ได้ดูอะไรเลยเนี่ย ง่ายนะพี่เนาะ
ดูก่อนลองดูก่อน
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร โอเคนะครับก็จบกับพี่เขาไปเมื่อกี้ 170,000 บาทด้วยความที่ว่าคุณพี่เขาเนี่ยอยากหาที่ขายพระก็จริงอยู่ว่าพระ1องค์เนี่ยมันมูลค่า1,000 กว่าบาทจริงแต่คุณพี่เขามี200องค์300องค์มันเป็นเงินหลายๆแสนนึกภาพออกไหมเขาก็ต้องหาที่ที่รู้สึกว่าเฮ้ยคนจะจ่ายจริงซื้อจริงแบบไม่ซีเรียสอะไรมากมายพูดง่ายๆว่าผมทำคลิปไว้แล้วเนี่ยพี่สามารถติดตามได้เลยง่ายๆว่าผมตรงปกในคลิปเป็นยังไงผมเป็นอย่างนั้นเลยแล้ววันนี้พี่เขาก็จากที่จะไม่ให้ถ่ายวันนี้เขาก็ให้ถ่ายด้วยความที่ว่าพี่เขาอาจจะรู้สึกดีในวันนี้ที่ผมมาปุ๊บดูปั๊บนับนู่นนั่นนี่จ่ายเงิน170,000ไปแล้วเรียบร้อยแต่ถ้าวันนี้ผมกลับบ้านไปแล้วพระแม่งเก๊เนี่ยผมต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับ170,000ด้วยความที่ไม่ได้ดู 1,700 บาทต่อเหรียญวันนี้เดี๋ยวผมจะนำไปแบ่งปัน FC แล้วกันเอาเป็นว่าไม่เกิน 2,500 บวกสัก100-200ก็พอนะครับท่านได้พระแท้แล้วก็มีมาตรฐานนู่นนั่นนี่โอเคนะครับวันนี้ปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับรวยมหาเศรษฐีปี57มวลสารดีแบบนี้ใครมีเป็นร้อยองค์เป็นพันองค์ส่งมานะครับยินดีรับเช่าเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ท่านคือผู้โชคดีนะครับสำหรับท่านที่ดูคลิปนี้จนจบบอกไว้เลยว่าผมแบ่งปันแค่15ท่านเท่านั้นต้องบอกว่าตัวเหรียญนะครับมาดูกันหลวงพ่อรวยปราสาทิโกรุ่นรวยมหาเศรษฐีปี57เป็นห่วงเชื่อมยอดนิยมติด12รุ่นนิยมด้านหลังมียันตรีนิสิงเหนี่สวยๆเลยนะครับ15ท่านแรกจะได้ราคาโปรโมชั่นเหรียญละ 2,000 บาทรวมส่งครับกติกาการจองใต้คอมเมนต์เลยนะครับคลิกเข้ามาที่ลิงก์ผมเป็นเว็บของผมเองคือ เอมีดี Store นั่นเองสามารถกดสั่งซื้อได้ด้วยตัวท่านเองนะครับกดหยิบใส่ตะกร้าแจ้ง ยืนยันสลิปต่างๆได้เลยนะครับสำหรับท่านที่กดทันโปรโมชั่น15ท่านแรกจะอยู่ที่ 2,000 ถ้วนเท่านั้นท่านใดที่ไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับไม่เป็นไรก็ราคาจริงๆก็จะอยู่ประมาณ 2,350 ห่างกันไม่มากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม15ท่านแรกคือผู้โชคดีเท่านั้นยังไงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยถ้าชอบคลิปแบบนี้ขอให้หลวงพ่อเลือกท่านครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้วครับ รวยมหาเศรษฐี